คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับมาดูวิ่งสวยๆสักหนึ่งตัว วันนี้เราจะมาวิ่งกันนะครับโดยใช้สูตรเดิม จะเดินหน้าต่อเนื่องไปนะวิ่งสวยจริงๆเลยงวดที่1สิงหาคมเนี่ย วิ่ง9ออก391 10บนนะครับวิ่งตัว9นี้เข้ามา10บนนะวิ่ง2ตัวบนเรา งวดที่ผ่านมา1สิงหาคมครับสวยงามสูตรนี้จะเดินหน้าต่อเนื่องไปในวันที่16สิงหาคม เอามาฝากกันครับช่วงนี้ก็วันที่6สิงหาแล้วอีกประมาณสัก10วันนะอากาศดีมากเลยครับแถวภาคอีสานเนี่ย ฝนตกเกือบทุกวัน แต่ตกไม่หนักนะครับตกพอดีๆนะครับตกชั่วโมง2ชั่วโมงพอหายร้อน เอาเรามาดูกันแต่ก็บางพื้นที่ก็น้ำท่วมครับก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเห็นใจนะครับ สำหรับคนทำงานก็ทำไปเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับเอาเรามาดูสูตรดีกว่าครับวิ่งบนวิ่ง2ตัวบนเลข9เราเข้ามางวดที่ผ่านมาใช้สูตรไหน ใช้หลักแสนครับบวกกัน2ครั้ง บวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1กับหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2บวก9คงที่ แสนบวกกัน2ครั้ง13ตัวหน้าครั้งที่1 13ตัวหน้า โอ้เหมือนกันหน่วยดิครับไม่ใช่10หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2เปิดลงดีนะครับ มันเป็นตัวเลขตัวเดียวกัน หน่วยครับหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2ครับ เราก็ได้8บวก8บวก1บวก3เป็น20เดินหน้า9เป็น29ได้เลข9แล้วเลข9เข้ามาตำแหน่ง391ย้อนสูตรนี้ไปดูนิดนึงนะครับ นี่คำนวณได้เลข9ออก095 9เข้า10บน7เข้าหน่วยบน5 6 7 7เข้าหน่วยบน5 6 7 8เข้าหน่วยบน2 5 8 6เข้าหน่วยบน2 8 6แหมผมนึกว่าจะเข้าหน่วยบนซะอีกนะ กลับกลายเป็นเข้า10บนนะครับ3เลข9เข้าตำแหน่ง10บน391เอาละเดินหน้าต่อเนื่องไป โค้งสุดท้าย วิ่ง2ตัวบน2ดาว สถิติกี่งวดครับ6งวด อ้าว วิ่ง2ตัวบน2ดาวสถิติ6งวด เอาละครับให้ผมให้แค่ดาวเดียวดีกว่าครับดาวเดียว เริ่มต้นเราจะได้รู้กันเลยครับว่าสูตรนี้มันเข้ามากี่งวดแล้วเนี่ยเข้ามางวดที่ผ่านมางวดแรกบน YouTube นะครับแต่สถิติโดยรวมมัน6งวด เอาแบบนี้แล้วกัน ใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้ง บวกหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1แล้วก็หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2บวก9คงที่5 5เป็น10ครับบวก3เป็น13บวก5เป็น18บวก9เป็น27ได้เลข7ครับ x 7 7 x นี่รอผล 2 ตัวบนนะ เป็นอย่างนี้ ก็ฝากไว้นะครับสูตรนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย